ตอนซื้อบ้านให้น้องมาช่วยกู้นะคิดว่าตอนนั้นน่าจะน่าจะกู้ไม่ได้คนเดียววงเงินไม่ถึงนะครับให้น้องมาช่วยกู้แต่ตอนนี้อยากจะ
ค่ะ วงเงินไม่ถึง
รีไฟแนนซ์นะครับให้เอาชื่อน้องออกอ่ะให้ตัวเองเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์คนเดียวเนี่ยสามารถทำได้ไหมครับ
สามารถทำได้ค่ะแต่ว่ามันจะไม่ได้เรียกว่ารีไฟแนนซ์ค่ะมันจะเรียกว่าซื้อขายเฉพาะส่วน
อืม
ซึ่งถ้าความสามารถเราอะค่ะ สามารถซื้อบ้านหลังเนี้ยนะ
ในส่วนของน้อง
ในส่วนของน้องได้นะต้องดูว่ายอดหนี้ปัจจุบันของเราอะมันเท่าไหร่และความสามารถเราถึงเนี่ยเราก็สามารถซื้อในส่วนของน้องมาได้
อืม ก็คือไปก็ทำเรื่องเนี่ยปกติเหมือนเหมือนเหมือนยื่นเหมือนยื่นไม่ไม่ใช่รีไฟแนนซ์เนาะ
ซื้อขายปกติค่ะ ไม่ใช่รีไฟแนนซ์ค่ะเป็นซื้อขายเฉพาะส่วน
ไม่ใช่รีไฟแนนซ์เป็นซื้อขายเฉพาะส่วนก็คือซื้อส่วนของน้องให้มันเป็นของเราซะ
ใช่ค่ะอาจจะเป็นธนาคารเดิมหรือเอ่อ
นะครับ เปลี่ยนธนาคารก็แล้วแต่
เปลี่ยนธนาคารก็ได้ ใช่ค่ะแต่ว่าความสามารถเราต้องถึงวงเงินเราต้องได้
อืมแล้วก็ประวัติต้องดีด้วยนะประวัติการผ่อนบ้านหลังนี้ก็ต้องดีด้วย
ถูกต้องค่ะ ก็ใช่ต้องดีด้วย
อืม ก็สามารถทำได้
สามารถทำได้ปกติเลยค่ะก็เสีย
อืม หรือว่าถ้ากลัวไม่ไหวก็ปรึกษาเข้ามาหาพวกเราได้นะครับเดี๋ยวเราช่วยเดินเอกสารปรึกษาเรื่องเอกสารให้ได้อยู่แล้ว
ค่ะ ได้ค่ะ
<laughs> ขายสักนิดนึง <laughs> นะครับก็ได้เนาะไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ
ได้ค่ะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ
มีเยอะนะไอ้คนที่แบบตอนกู้เนี่ยให้คนอื่นช่วยมากู้แล้วก็พอสุดท้ายแล้วอะเหมือนคนที่มาช่วยอ่ะเขาแบบ
มีปัญหากัน เขาก็อยากมีบ้านของเขาเอง
เขาอยากมีบ้านหรืออยากมีอะไรแต่ติดบ้านหลังเนี้ย
ปิดภาระอะไรเงี้ยเขาก็เลยอยากจะ
ทำให้แบบ ทำไม่ได้เนาะ
อยากจะแบบเอาชื่อออก
ทะเลาะกันก็
ก็มี
ก็มีนะครับนั้นในการกู้ในการอะไรเนื่องจากเป็นการกู้ระยะยาวซื้อบ้านสักหลังหนึ่งก็ปรึกษาคุยกันให้ละเอียดคุยกันให้ดีมาทะเลาะทีหลังแล้วก็ลำบาก เคยเจอบางเคสที่นั่นก็คือต้องขายก็คือขายทิ้งอ่ะมันเสียหาย
ก็บางทีก็ทำอ่าเขาเรียกว่าก็ทำสัญญาไว้อาจจะแค่แบบสองสามปีหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าทางที่ดีที่สุดก็คือหาบ้านที่เหมาะสมกับวงเงินเราดีกว่า
แต่ถ้าอยากได้จริงๆก็เอ่อถ้ากู้ไม่ได้เราก็ต้องไม่ทำตัวเองให้กู้ได้อาจจะช่วยสักให้น้องเขาช่วยสักสามปีห้าปีหลังจากนั้นเราก็ต้องอ่ะอัพเงินตัวเองเนาะแล้วก็มาเขาเรียกอะไรนะก็ยื่นกู้เข้าไปใหม่ซื้อเฉพาะส่วนกลับมาก็ทำได้เหมือนกันต้องต้องวางแผนดีๆนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ประมาณนี้นะครับสำหรับคำถามนี้
ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับ